ติดตั้งกล้อง ไอ พี Camera สอง ตัวด้วยสายแลนเพียงเส้นเดียว จะทำยังไงถ้าหน้างานติดตั้งกล้องไปแล้ว เดินท่อเรียบร้อยหมดแล้ว แต่ต้องเพิ่มกล้อง แต่ไม่อยากเดินสายใหม่
อ่าพี่ครับพี่พอดีผมติดตั้งกล้องวงจรปิดเสร็จแล้วนะครับ
ครับ
ลองดูได้ครับ
อ๋อครับผมโอ้ภาพสวยเลยครับผมเอ่อด้านด้านหลังตรงนี้ต้องเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับผม รู้สึกว่ามันจะมองไม่เห็นนะ
อืม
เพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับตรงเนี้ยตรงเนี้ยส่องมันด้านหลังตรงนี้นะครับ ได้ไหม
น่าจะได้อยู่ครับ เดี๋ยวลองเช็คก่อนนะครับ
อ๋อโอเคครับขอบคุณมากครับผม
เอ้ยยังไงดีวะ ลูกค้าก็ต้องการเพิ่มกล้องอีกตัว อย่างนี้เราก็ต้องได้ รื้อ เดินสายใหม่อีกนี่หว่า
ไม่ต้องเดินสายใหม่ แค่เพิ่ม PoE Combiner ตัวรวมสัญญาณตัวนี้ตัวเดียวจบเลย โดยวิธีใช้งานก็ง่ายมาก ๆ แค่เอาตัว PoE Combiner ตัวนี้ต่อเข้าที่สวิตช์ต้นทาง สอง พอร์ต และเอาสายแลนเส้นเดิมต่อเข้าที่พอร์ต อาร์ เจ สี่สิบห้า ส่วนปลายสายอีกฝั่งที่ตัวกล้องก็ต่อเข้ากับหัวต่อ สาม ทาง แล้วขยายออกเข้ากล้อง สอง ตัว แค่นี้ก็เพิ่มกล้องได้แล้ว ด้วยสายแลนเส้นเดิม แค่เพียงเส้นเดียว ประหยัดทั้งเวลา ประหยัดทั้งค่าอุปกรณ์ ไม่ต้องยุ่งยากเดินสายใหม่อีกด้วย